สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมในโนตะกันนั่นเองนะ เพิ่งตื่นนอนเนี่ยโอ้โห เสียงก็เป็นอย่างนี้เลยเนาะ เอาล่ะ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ map Max Max Ghoul นั่นเองนะ ก็เมื่อวานผมได้ทำการ Reset Data ไปก็ท่านผู้ชมส่วนมากก็ไม่พอใจเป็นอย่างแรง เป็นอย่างแรง ถ้าถามว่าทำไมผมต้อง Reset Data ก็มันมีเหตุผลจำเป็นอยู่ อย่างแรกเลยคือ ระบบที่ผมใช้ก่อนนั้นนะมันเป็นระบบที่แบบพื้นฐานอะมันเป็นระบบพื้นฐานที่แบบบางทีเล่นๆอยู่ดีๆอะแล้วบางคนมันอาจจะหายบ้างไม่หายบ้างอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่เลยดีกว่า เออ ผมเพิ่งไปเจอเมื่อ สองสาม อาทิตย์ที่แล้ว ผมก็เลยลองเอามาใช้ ซึ่งผมก็ต้องขอโทษด้วยจริงๆ แต่ถ้าจะให้กู้คืนกลับมาเนี่ย คงเป็นไปไม่ได้ เพราะว่ามีแค่ผมคนเดียวที่รู้คำสั่งในการกู้คืนข้อมูล แอดมินคนอื่นเขาไม่รู้ โอเค ถ้าขอร้องให้กู้คืนข้อมูลก็คงจะไม่ได้จริงๆ เพราะว่ามีแค่ผมคนเดียวอะที่กู้คืนข้อมูลได้อะ แล้วคนที่หายข้อมูลหายไม่ได้มีแค่คนสองคนไง มีประมาณ สิบยี่สิบ คน ผมก็กู้คืนไม่ไหวจริงๆ และวิธีการกู้คืนเดี๋ยวผมจะบอกขั้นตอนเลย ก็คือให้เขาส่งหลักฐานมาดูว่ามีอะไรหาย ประเด็นคือตรงนั้นแหละ ถ้าคนหาย ถ้ามีคนข้อมูลหายเยอะ ผมก็ต้องมานั่งไล่เขียนข้อมูลทีละบรรทัดบรรทัดเยอะๆ มันก็ปวดหัวสำหรับผมด้วย บางทีผมก็จะจำเออๆแบบ อ่า คนนี้มันหาย สี่พัน แต่ผมกลับกู้คืนไปแค่พันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็ประมาณนี้แหละ เรื่องที่จะมาบ่นสารภาพหรือก็มีแค่นี้แหละมั้ง ก็ถ้าใครอยากถามอะไรเพิ่มเติมก็ คิว แอนด์ เอ ในโพสต์ชุมชนได้ วันนี้ผมก็ขอตัวลงไปข้างล่างแล้ว ไปละ บ๊ายบาย